ร้านแม่ก็กินกับเสียบจังสี่ละบอกแล้ว
นั่นแล้ว ตาเห็นไหม พอมึงมาหากูไม่ใช่หรอก
หลับปากไอ้เด็กเป็นพ่อมาเอาปูน
ครับ เนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนรู้บ่วันนี้คืออย่างคือฟักทองครับ ฟักแฟงแตงกวาใจโยโหหิ้ววันนี้บอกว่าจะไม่เฮ็ด เมนูง่ายๆครับแล้วก็แซ่บๆเลยครับ เอาบอกว่าให้ทุกคนทายว่าบอกว่าสิเฮ็ดอีหยังเอา แม่ปอกเปลือกให้แล้วครับบอกว่าก็หั่นครับหั่นบกอึนะครับบ่แม่นหั่นมือเจ้าของครับ มันง่ายๆจมว่าอยากกินบวชบกอึนะทุกคน หั่นเสร็จแล้วครับวันนี้ก็สิแช่น้ำปูนนะครับ มาครับได้เวลาเห็ดหวานแล้วครับบอกอึแม่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาใบเตยลงไปในน้ำกะทิเลยครับสิได้หอมๆครับ ใส่น้ำตาลลงไปคนน้ำกะทิเลยครับ กะทิได้ที่แล้วก็เทลงไปเลยครับ ตอนนี้ก็ควรไปเจียนใส่ฝามาครับตอนเอาครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ตากับยายกินนะครับ ว้าวว้าวหากินบ่ทุกคนฝีมือบอกลานี่ครับมึงหากินบ่ครับ มาแล้วอีตาอียายเสร็จแล้วก็เอามาให้อีตากับอียายกินครับ เอาอีตา
อืม
อันนี้ก็ตักให้ยายครับ อีตามันอ่อนนะลวกปากแล้วนั่นน่ะ
ครับ ตาไปอย่างต้องบอก
กินไปเลยเด้อไม่ต้องยานดอกเบาหวานนั่นน่ะถึงเวลาใกล้มือไปหาหมอก็ไม่ต้องกินก็ของหวาน อาจารย์จะบอกฝีมือล่ะ
โอ้เยอะ
กินเอากินเอาไม่หลายเราไปกวนไอ้ปูมา ไม่หนังไม่ชอบไปกวนไอ้ปูแล้วก็เป็นลมเด็กกว่าว่า ตาบอกว่าเริ่มบอกเดี๋ยวมาให้แก้วนะ เราซื้อมาให้แก้วนะสองตัว
ครับ
ได้กินกันแล้วครับแซ่บทุกคนนะครับคนว่า มาแค่นี้แหละครับบ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ พี่ดาวอีกก็หลังรถสวยแล้ว
น้อยตายเต้าเองหรอก ตาไปเวลาตาไหน
แสดงว่าเพิ่นแซ่บเพิ่นเอาถ้วยสองครับ
โอ้ยน้ำหลาก็รอเนาะ
ร้านแม่ก็กินกับแซ่บทั้งสี่ละบอกแล้ว
นั่นแล้ว ตาเห็นไหม พอมึงมาหากูไม่ใช่หรอก
หลับปากไอ้เด็กเป็นพ่อมาเอาปูน
ครับ เนี่ย
คนคือที่ว่ามือนี่จังไหนก็ได้กินแท้ๆเนาะ
เอ้ยวันนี้กินหวานเป็นผลลาแท้ๆ